สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยว EP นี้นะครับเรามาทำการล็อกอินกันนะครับซึ่งก็ไม่ยากนะครับไม่ยากแต่ก่อนจะไปล็อกอินเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ route เนาะแล้วก็ API นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยนชื่อ endpoint ของเราเนี่ยให้สื่อความหมายนิดนึงนะครับผมครั้งที่แล้วเราทำตัวนี้ใช่ไหมครับ method post แล้วก็ register นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายเขาขึ้นมาข้างบนหน่อยนะ เป็นตัวแรกเนาะ โอเค ผมก็จะขอเปลี่ยน endpoint เป็นคำว่า register แล้วกัน ให้เขาแบบสื่อความหมายหน่อยเนาะ โอเค เปลี่ยนตรงคอมเมนต์ด้วย โอเค ก็จะเป็น API แล้วก็ register ได้โอเคไอ้พวกนี้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไว้ด้านหลังเนาะ ค่อยว่ากันทีหลังต่อไปเดี๋ยวเรามาทำเกี่ยวกับการ login นะครับผม เราก็เอ้ยเดี๋ยวลอง test ก่อน test ก่อน test ก่อน ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะ ตรง Postman ที่เรา test กันเนี่ย ต้องเป็น endpoint นี้นะ โอเค user ไม่พร้อมใช้งานถูกต้อง เดี๋ยวเราก๊อปบล็อกนี้มาอีกบล็อกหนึ่งนะครับผมเป็น login นี่เนาะเป็น method post เหมือนกันนะครับผม เปลี่ยน register เป็น login post public เหมือนกัน ถูกไหม public ตรงนี้ก็เป็น login เนาะ controller เดี๋ยวเราจะทำย้อนกลับ เรายังไม่มี controller login เราก็ใส่ไปเลย ใส่ไปแล้วก็อย่าลืมมา import ตรงนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเอาไว้ต่อจาก register เนาะ อย่าลืมลูกน้ำนะครับผม โอเค เราทำย้อนกลับนะครับ เรามาเริ่มที่โฟลเดอร์ route ซึ่งยังไม่มีเลย method post นะครับ อย่าลืมนะครับผม endpoint login นะครับ กด save ทีหนึ่ง error แน่นอนนะครับผม ปาบ ไม่ต้องสืบนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่ controller นะครับผม ไปสร้าง login กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาต่อจาก register เลยนะครับผม ก็ จริงๆก็ก๊อปบล็อกนี้เลยดีไหม เพื่อให้เกิดความจำ export login เท่ากับ async ตรงนี้ก็ request response arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมาปาบ โค้ดเราจะอยู่ในนี้ โค้ดเราจะอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ ในนี้ก็เหมือนเดิมเราจะดักจับ error ด้วย try มี try ก็ต้องมี catch นะครับผม ใน catch มี error เดี๋ยวตอนผมทำหน้าบ้านผมก็จะ step นี้แหละ มี then มีใน then มี raise แล้วก็มี error มี error โอ้อะไรเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเขียนในส่วนของ catch error กันก่อนนะครับ ผมก็ console log error ออกมาดู แล้วก็ raise status ส่งไปบอกหน้าบ้านนะครับผมว่า status 500 แล้วไม่ไหวแล้วพร้อมกับบอกข้อความว่า server error แล้วนะ ไม่ไหวแล้ว โอเค ดักจับ error เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมไปช้าๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวยาวนะครับ ตรง try เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องเช็คเหมือนเดิมว่า username ที่ user กรอกมาเนี่ย username อะไรนะครับผมเราก็ทำการประกาศตัวแปรมารับ username กับ password นะครับผมจากไหนจาก request จุด body นะ request จุด body นะครับผมทีนี้เราก็จะเช็คแทบจะลอกของ register ได้เลยนะครับผมแต่เดี๋ยวเราเขียนใหม่นะครับ เพื่อให้เกิดความจำนะครับผมเราก็ประกาศตัวแปรว่า อะไรนะ user เท่ากับ await อย่าลืม await นะครับผม user จุด find one and update ทำไมถึงต้องมีอัปเดต เพราะว่าถ้าเขาเจอเนี่ยเขาก็จะอัปเดต record นั้น เขาจะอัปเดต time stamp นะครับผม เพื่ออะไรนะครับ เวลาเราดึงข้อมูล user มาโชว์ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ user นี้เพิ่งล็อกอินมาเมื่อกี่นาทีที่แล้ว อะไรประมาณนี้นะครับผม ค้นหาอะไรนะครับ ค้นหา username อันนี้คือตัวแรกออกมาจากปีกกา ใส่ new เหมือนแบบให้เขาอัปเดตนะครับผม เท่ากับ true เสร็จไหม เสร็จไหม มี error ไหมผมขอเช็คก่อนนะ โอเค ยังรอดนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไปข้างๆแล้วกัน จะได้เห็นกันไปเลยนะครับผม ทีนี้เราจะมาเช็คสำหรับ user ของเรา เราตอนสร้างโมเดลเราใส่คำว่า enable ไปด้วย ก็คือเราจะต้องเช็คด้วยว่า user นี้เปิดหรือปิดนะครับ เดี๋ยวตอนทำหน้าบ้านผมจะมีปุ่มปิด toggle เอาไว้เปิดปิด user นะครับผม โอ้โหมา เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนว่ามี user ไหมนะครับผม ถ้ามี user และมีอย่างเดียวไม่พอนะครับผมต้อง user จุด ena ผมจำตัวแปรไม่ได้เดี๋ยวผมขอไปดูที่โมเดลแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ enable ตัวนี้นะ ก็คือ user เราเปิดหรือปิด เปิดใช้งานหรือปิดใช้งานนะครับผม ผมเพิ่มเข้ามาด้วยเนาะ อ่ะโอเค ต้องเป็นจริงทั้งสองเงื่อนไข ต้องมี user user ต้องเปิดนะครับผมเดี๋ยวนะ ค่า default เขาเป็น false โอเค ตอนนี้เขาปิดอยู่ เดี๋ยวเราไปเช็ค else กันก่อนนะครับผม ถ้าไม่เจอ user หรือ user เขาปิดอยู่เนี่ย มาทำที่ else ใช่ไหมครับ ก็ให้ตรงนี้ return นะครับผม turn res อะไรครับ status 400 แล้วก็ส่งข้อความไปด้วยว่า user not found not found ถูกไหมผิดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมตรงนี้โค้ดนี้เนาะ ตอนนี้มันปิดอยู่ มันจะต้องเข้าเงื่อนไขนี้ อ่ะ ลองล็อกอินดู การล็อกอิน อันนี้โพสเนาะ เดี๋ยวเรา new endpoint ขึ้นมาใหม่ เรายังไม่ได้ทำอะไรนะ เดี๋ยวเรา new tab ขึ้นมาใหม่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน เอาโค้ดเอาไว้ตรงนี้ก่อน ยังไม่ได้เขียนตอนถูกนะ เป็น method post URL เราเดี๋ยวตรงนี้ก๊อปตรงนี้เลยนะครับผม จาก register ก็จะต้องเป็น login นะครับผม ตรง header อะไรนะ application เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ อะไรผมลืม content type application JSON ตรง header นะครับผม header content type และ application JSON body นะครับ เดี๋ยว body เดี๋ยวผมก๊อปของ post มาเลยนะ ตัวนี้นะ กลับมาที่ตัวเป็น raw แล้วก็ใส่ลงไปอ่ะลองกด send ดู ต้อง user not found ถูกต้อง โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนค่าในตรงนี้เป็น enable ดูนะครับผมจะ edit value เนาะเป็น true ผมมาเปลี่ยนค่าตรงนี้เป็น true นะครับผมก็คือเปิดใช้งานสิทธิ์ user นี้นะครับผม ผมจะลองล็อกอินอีกหนึ่งครั้ง เข้านี้เข้าเงื่อนไขนี้ เพราะว่าเขา loading เขาไม่มีอะไร อ่ะโอเค ทีนี้ user เราเจอ user แล้ว เราจะต้องเช็คอีกนะครับผมว่า password ถูกหรือเปล่านะครับผม ซึ่ง password เราเนี่ยเข้ารหัสเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะต้อง เดี๋ยวเราสร้างตัวแปรมาสำหรับเช็ค password ใช้ชื่อว่า itmatch ก็แล้วกัน ถูกไหม ตรงไหมนะครับผม เท่ากับ await ตรงนี้คือเช็ค password เนาะ เดี๋ยวผมใส่คอมเมนต์ไว้ Await อะไรนะครับผม password เราอะไรนะ password เดี๋ยวเราใช้ตัว bcrypt นะครับเข้ามาถอดรหัสก่อนนะครับ password ในฐานข้อมูลเราเนี่ยถูกเข้ารหัสอยู่นะครับ เราจะต้องเขาเรียกว่า compare compare นะครับผม นี่ compare นี่นะครับผม argument ตัวแรกก็คือ password ที่ user กรอกมาตัวนี้นะครับผมกับตัวที่2นะครับผม ก็คือ password ที่อยู่ในฐานข้อมูลของเรา user วิธีการเข้าถึงตัวนี้เราเข้าถึง user enable ก็คือ true หรือ false ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น user จุด password วิธีเข้าถึง password เพราะว่าเราได้ข้อมูลจากฐานข้อมูลออกมาแล้วนะ เนี่ยเก็บไว้ในตัวแปรนี้นะครับ วิธีเข้าถึงก็คือ user จุด password นะครับผมถูกไหม ตรงไหม จะเก็บไว้ที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองอันนี้ดูก็ได้นะ ลอง console log ดูก็ได้นะ ว่า it match ไหม ลอง เดี๋ยวลอง res send ไว้ด้วยเนาะ ตัวนั้นมันจะได้ไม่นิ่งนะครับผม Hello hello login เอาแค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราดูตัว it match ก่อน ได้อะไรมา เปิดคอนโซลขึ้นมา นี่เนาะ นี่เนาะ ลองส่งมาดู true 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 เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน password เป็นผิดให้ผิดดู เป็น false โอเค เช็ค password ถูกต้อง โอเค true อ่ะ เปลี่ยนเอา user มั่วๆดิ not found โอเค เงื่อนไขเราถูกต้องใช้ได้นะครับผม โอเค เมื่อ password ถูก เมื่อ password ถูกนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องให้เขาเนี่ยไป gen token มาให้เรา โทเค็นก็เอาไว้เช็คนะครับผมว่า เอ๊ะ คุณล็อกอินมาชื่ออะไร ล็อกอินตั้งแต่เมื่อไหร่ โทเค็นมีอายุเท่าไหร่นะครับผม ถ้าโทเค็นหมดอายุ ก็ไล่ไป logout ใหม่ เฮ้ย ไล่ไปล็อกอินใหม่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม อ่ะ ทีนี้เช็คก่อนนะครับผม เดี๋ยว it match ใช่ไหม it match แล้วเราเช็คก่อนว่า it match ไหม ถ้าไม่ it match ก็คือถ้าเป็น false นะครับผม ให้ return res จุด status เท่าไหร่ครับ 400 เหมือนตัวนี้แหละ เหมือนตัวนี้แหละ ก็คือถ้า password ไม่ตรงนะครับผม ให้ส่งกลับไปหน้าบ้านจบที่บรรทัดนี้ คุณไม่ได้ไปต่อนะครับผม ถ้า password ไม่ตรง แล้วก็ send ข้อความไปว่า password invalid Invalid แค่นี้ก็พอ โอเค ถ้าถูก ถ้าเดี๋ยว ถ้าผิดจบที่ตรงนี้ ถ้าถูกก็มาทำตรงนี้นะครับผม คุณได้ไปต่อนะครับผม อ่ะ ถ้าถูกทำอะไร ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราสร้างตัวแปรมาตัวแปรหนึ่งชื่อว่า payload นะครับผม เราจะส่งตัวแปร payload เนี่ย ไปเข้ารหัสพูดง่ายๆนะครับผม ไปสร้างเป็นโทเค็นนะครับผม อ่ะก็ สร้าง payload ขึ้นมา ตัวนี้คือถูกแล้วนะ ถ้า password ถูกมาทำตรงนี้นะครับผมก็ const payload เท่ากับ นี่ user สร้างเป็น object ง่ายๆนะครับผม user อ๋อ id เอาด้วยไหม ไม่ต้องก็ได้เนาะ เอา user name เลยก็ได้เนาะ id เหรอ เดี๋ยวค่อยเอา user name เลย เท่ากับ user จุด username user จุด ตัวนี้ก็คือ username ที่เราได้มาจากตัวฐานข้อมูลตัวนี้นะครับผม เหมือนเราได้ password มาใช่ไหมครับ อันนี้เราเอา password มาเก็บ เอา username มาเก็บ เอาอะไรอีก role ที่เราจะต้องใช้เช็คนะครับว่าเป็น user หรือเป็น admin เออ ตัวนี้เอาไว้ทีหลัง ไว้ทีหลัง เอาไว้ทีหลัง เราได้สร้างไว้อยู่เนาะ ก็เท่ากับ user จุด role เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปดูที่โมเดลนะ อ่ะ role โอเค user เพราะหลังบ้านนี่เราไม่ได้แบ่งนะว่าเป็น user หรือ admin เดี๋ยวจะมีเช็คอีกทีหนึ่งจาก React นะครับ ผมพาแบ่งอยู่แล้วแหละนะครับผมว่าอ่ะคุณล็อกอินมาเป็นแอดมินคุณไปหน้านี้ คุณล็อกอินมาเป็น user คุณไปหน้านี้ เห็นเมนูแค่นี้ อ่ะ อันนั้นเดี๋ยวไว้ตรงตอน React นะครับ สมมุติเก็บแค่นี้ สมมุติเก็บแค่นี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการgenerate token แล้วเนาะ จะสร้างโทเค็นแล้วก็จะ send ไปให้หน้าบ้าน โอเค เดี๋ยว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  เดี๋ยวมาสร้างโทเค็นกันก็ เฮ้ย ยังไม่ได้ import เข้ามาเลย เดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวได้ stop ไปตรงนี้ก่อนนะครับผม เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับผม บนสุดเลยนะครับ ยังไม่ได้import ตัว JWT เข้ามาเลยนะครับผม import JWT เท่ากับ require JSON web token นะครับผม JSON web token นะครับ import เรียบร้อยนะครับผมเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ถึงตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย ถึงตรง generate token ตรงนี้เนาะ เราสร้าง payload ธรรมดา เป็น object ธรรมดานะครับ ข้างในก็มี user ที่เก็บ username กับ สิทธิ์นะครับผม role นะครับ เดี๋ยวเราจะ generate token ตรงนี้นะครับ ก็คือ jwt จุด Sync นี่ sign เนี่ยนะครับผม แล้วก็ใส่ payload ลงไป โอเค ตรงนี้นะครับผม ผมก็จะใส่เป็น JWT secret เหมือนเป็นโค้ดลับ เหมือนเป็นโค้ดลับของเรานะครับ ผมใส่คำนี้ไปก่อนนะครับผม ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นะครับผม ตัวที่ 3 นะครับผม เป็น object อย่างนี้นะครับ แล้วก็ expire expire นะครับ expire ขึ้นมาแล้ว ผมรอตัวนี้แหละ expire in นะครับผม เราจะให้เขาหมดอายุตอนไหนนะครับผม หมดอายุตอนไหนนะครับ ซึ่งหน่วย default ของเขาเนี่ยนะครับผม เขาจะเป็นวินาทีนะครับผม เป็นวินาทีนะครับ เราสามารถกำหนดแบบนี้ได้ นี่ผมเปิดให้ดูใน Stack Overflow 365D 1D อย่างนี้เป็นต้นนะ 1D 1 วันนะครับผม นี่นะครับผม นี่ตัวนี้นะครับผม ส่วนใหญ่ของผมก็จะเป็นเดี๋ยวนะ 3600 วินาทีเท่ากับ 1 ชั่วโมง ใส่สัก 1 ชั่วโมงก็พอแล้วนะครับ 3600 expire in นะครับ expire in 3600 ต่อด้วย ทีนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน callback แหละ เป็นฟังก์ชัน callback เดี๋ยวเรามีกี่ตัวแล้วนี่ อันนี้ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวนี้ต่อไปเป็นฟังก์ชัน callback นะครับ ก็ถ้ามี error หรือมี token ผมก็จะ arrow function เดี๋ยวผมขออนุญาต enter ลงมา ปั๊บ ปั๊บ นี่เนาะ นี่เนาะ ได้เนาะ มันเป็นบล็อกๆไปเนาะ ตรงนี้ก็ปีกกา ปั๊บ โอเค เดี๋ยวเช็ค error นิดนึง เช็ค error นิดนึงนะครับ ตรงนี้ ก็ if เลย ถ้ามี error ก็ให้โยน error ออกมา แต่ถ้าไม่นะครับผมก็ให้ res อะไรดี res json ออกไปดูซิว่า token กับ payload token ก็คือเลขที่เขาคลีให้เรา payload ก็คือที่เราสร้าง ก็คือข้อมูลคร่าวๆก่อนที่ยังไม่เข้ารหัส ที่ยังไม่เข้าโทเค็นนะครับ เอาเราลองดูนะครับผม ได้นะนี่ได้นะทำเป็นเล่นไป แล้วทำไมถึงต้องส่ง payload ออกมาล่ะ เพราะว่าเราจะส่งไปให้หน้าบ้าน จะส่งไปแต่โทเค็นก็ได้ เราก็เอาตรง payload ออกนะครับผม แต่เดี๋ยวผมมีเหตุผลของผมอยู่นะครับ ตอนที่เราไป react กันเนาะ อันนี้คือ login 7ดิ7ได้อยู่แล้ว invalid ไม่ได้ 6 โอเค ล็อกอินได้เรียบร้อยได้โทเค็น จบนะครับสำหรับการล็อกอิน ผมว่าอาจจะตรงนี้แหละที่ผมอธิบายได้ไม่ดีนะครับผม พวกนี้ไม่น่ามีปัญหา พวกนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ โอเค เป็น role เป็น user ถ้าเราปิด เดี๋ยวเราลองไปปิด user สิ ลองปิด user นี้สิ F A L A L S E false ต้องล็อกอินไม่ได้แล้ว user not found โอเค ไปเปิดไว้ ไปเปิดไว้ เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ใหม่ ผมจะอธิบายตรงนี้ใหม่ เปิดแล้วนะ โอเค ล็อกอินได้ ตรง JSON sign เนี่ยนะครับผม sign จริงๆไม่ยากนะครับผม เรามองเป็น argument เป็นทีละชุดเนาะ1คือ payload 2คือเหมือนโค้ดลับ โค้ดลับนะครับผม 3 คือบล็อกนี้ บล็อกนี้คือ expire in คือเราจะให้โทเค็นเราเนี่ยหมดอายุตอนไหนนะครับผม 4 นี่คือเป็นฟังก์ชัน callback ก็คือทำมาเสร็จแล้วมี error หรือมีโทเค็นนะครับผม ถ้ามี error ก็จบ ถ้าผ่านไม่มี error นะครับ ก็ res JSON ก็เนี่ยส่งข้อความออกไปหน้าบ้านนะครับผม ได้โทเค็นได้ payload ไปนะครับผม โอเคนะครับสำหรับการล็อกอินนะครับผมก็จะประมาณนี้ ตรงนี้เป็นการ compare การเช็คนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวผมเสร็จผมก็จะ deploy โค้ดอัพขึ้น GitHub ให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตอน EP สุดท้ายนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าผมอธิบายได้ไม่ดีผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ